ตอนนี้ประมาณ ตี 5:30ครับ
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้องมื้อนี้ก็มาทักทายกันช่วงเช้าๆเนาะพี่น้องของวันที่
มันเขียนไหน
4 กันยายน บรรยากาศกับฝนตก
เดี๋ยวสิ
ปล่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเปียก
มีโอกาสจะถ่ายบรรยากาศทาง
ชุ่มเย็นอยู่เบิดคืนหนาวก็หนาวพัดลมก็เปิดบ่ได้
ให้พี่น้อง FC เบิ่งครับ
มื้อนี้กำลังเบิ่ง พ่อเอกเพิ่นไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นถ่ายทอดสดทาง ตอนนี้เพิ่นก็เดินทางไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วพี่น้อง เตรียมตัวจะบิน ไปญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็ อบอุ่นแฮงพี่น้องมีพ่อฮักแม่ฮักมาส่งถึงสนามบินเทิงแม่เฟิร์นเนาะพี่น้องเนาะ มาเซอร์ไพรส์เอาของมาฝากอีหลา มาส่งอีหลาขึ้นเครื่องเนาะพี่น้อง เป็นการ บินออกต่างประเทศครั้งแรกของอีหลาอุ๋งอิ๋งและก็หลายๆคนเนาะทั้งพ่อเอก <laughs> พ่อเอกนึกว่าพ่อเอกสิบ่ได้ไปก็ยังได้ไปนำหมู่อยู่เนาะพี่น้องพ่อเอกก็ไปโอ้หลายคนอยู่แล้วบ่มันเกือบ10คนนั่นบ่พี่น้อง แล้วก็มีหลายคน ที่มาส่งอีหลาเนาะพ่อฮักแม่ฮักโอ้มาอบอุ่นพี่น้อง หนุ่มภูลังกาก็เข้าไปเบิ่งอยู่
อ้าวพอลุง ไปรับง่อยปีมันไปเลย
น้องแอมก็มา นิกกี้ก็ไปพี่น้องนุกมีนิกกี้ก็ไปเนาะพี่น้องเนาะกับแฟนเพิ่น ไอ้สอนุช
ช่วงว่าท่านบ่เนี่ยง่อยปีมันไปเลย บ่
บรรยากาศ ตาตื่นเต้นนำเนาะพี่น้องเนาะซุปตาน้อยเฮาบิน เวินข้ามประเทศทั้งเข็มกับมนชัยนะพี่น้องเนาะ
ขึ้นราคาบ่ได้บ่ นะขึ้นราคามันก็ได้บ่
สุดยอดอีหลีพี่น้อง ต่อไป บอสโจเกินแล้วเด้พี่น้องต่อไป ปีหน้าอาจสิได้บินไปพุ่นละ บ่ผิดที่คำหนุ่มภูลังกาว่าเลยปีหน้าอีหลาน่ะสิไปทางยุโรปเนาะพี่น้องเนาะไปอเมริกาสวีเดนแถวพุ่นละ ฟินแลนด์ที่มีบ้านฮัก แม่ฮักอีหลาอยู่หลายๆนั่นล่ะพี่น้อง
ครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่เดินทางออก
บินไปทางยุโรปก็โอ้บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง
นอกประเทศครับ
คือว่าบิน
โดยเครื่องบิน
ไปทาง
เคยไปแล้วใช่ไหมครับ
บินไปญี่ปุ่นนี่ประมาณ 6 ชั่วโมงหรือ8ชั่วโมงนี่แหละพี่น้องเพิ่นว่า6ของแบมผู้ใดเพิ่นบอกประมาณ6ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ
นอกประเทศแต่ว่า บ่ได้นั่งเครื่องบิน ไป ใจสุดกับฮอด
ถ้าไปทางยุโรปนี่เกือบ20ชั่วโมงไปเด้พี่น้อง10กว่าชั่วโมงหรือ20ชั่วโมงในทางยุโรปนี่
พนมเปญครับ
สุดยอดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะถ้าติดตามบรรยากาศทางญี่ปุ่นเด้อพี่น้องเด้อ พอมื้อนี้ก็บินไปถึงญี่ปุ่นแล้วก็มื้อแลงเพิ่นก็สิ ทัวร์คอนเสิร์ตเลยพี่น้องเนาะรู้สึกสิเป็นร้านอิหยังดอกจำบ่ได้ดอกพี่น้องภาษาญี่ปุ่น เพิ่นก็สิทัวร์ แสดงยามมื้อคืนแล้วยามเว็นเพิ่นก็สิไปเที่ยวพากันไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเอกเราก็สิเอาบรรยากาศต่างๆทางญี่ปุ่นมาสู่พี่สู่น้องชมเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมติดตามช่องพ่อเอกเนาะเพิ่นพ่อแม่น้องอิงลำเพลิน Official เนาะพี่น้องเนาะติดตามทางช่องพ่อเอกแล้วก็ช่องหลักเพิ่นก็สิอัปเดตให้เบิ่งตลอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดอีหลีดีใจนำอีหลาเนาะพี่น้องเนาะซุปตาน้อยเฮาไปแล้ว <laughs> บินแล้วบรรยากาศก็โอ้ใหญ่คักสนามบินสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มภูลังกาก็ได้ไปเรื่อยอยู่ไปธุระบ่แม่นไปกินเคียงนี่พี่น้องไปธุระไปส่งคนรับคนนี่ล่ะบ่ได้บินดอกพี่น้องบ่มีวาสนาสิได้ขึ้นเครื่องไปต่างประเทศคือเขาเจ้าดอกพี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีพี่น้อง
แม่นแม่นตัว พ่อท็อปพ่อท็อปมาแต่เช้าเลยครับ
บรรยากาศโอ้
ว่าปีก็ได้โอ้ย
บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะโอ้มืดมัวแล้วพี่น้องสะท้อนแสงจังหน่อยเกมกับม่อนใช่พอลุงก็มาส่งเนาะพี่น้องเนาะมันสิม่วนมันสะท้อนแสงเนาะพี่น้องโอเคเนาะจริงน้องประมาณนี้แหละเฮาก็บ่มีหยังหลายอัปเดต
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบอนครับ
ล่าสุดอีหลาเนาะพี่น้องเนาะเตรียมบินแล้วพี่น้อง
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ก็รอติดตามว่าสิเป็นจังไดอยู่ญี่ปุ่นก็ได้
เดี๋ยวไปฮอดประเทศญี่ปุ่นจะถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับ
ฝากแฟน
เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
คลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทางญี่ปุ่นเนาะพี่น้องไปติดตามไปให้กำลังใจอีหลาหลายๆเด้อบ่ว่าอีหลาสิไปเที่ยวหม้องใดหรือว่าไปร้านใดก็ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ มาเที่ยว สวนทุเรียนครับ
โอเคเนาะคลิปนี้ก็ท้ายคลิปก็ขอบคุณหลายๆทุก
ทางเขา
ไลค์ทุกแชร์ทุก
หาด ซับตะลบครับ
การติดตามเนาะพี่น้องเนาะที่เขามาชมคลิปให้ก็ได้อยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนเอาคลิปนี้ไว้สมีคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีคร
มีสวนัยางพารามีสวนทุเรียนครับ
บ